สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสขู่สุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสวรรค์เนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็อยู่ที่บ้านหัวยางเมืองชุมพรแขวงสะหวันนะเขตหรือว่าบ้านเฮาเองแหละเนาะมื้อนี้ก็มาตามความเรียกร้องเนาะของ เอฟ ซี เพิ่นนั่นแหละว่าหามาถ่ายชีวิตสาวติ๊กให้เบิ่งแน่เนาะก็คืออันที่สปอเพิ่นถ่ายลงช่องสปอแหละพี่น้องที่สปอเพิ่นว่าในห้างลูกซองเลี้ยงลูกตามลำพังแหละเนาะที่น้ำสั่งเพิ่นกระเพเลยเดี๋ยวเฮาก็สิไปถามความเป็นอยู่เพิ่นเนาะแต่ก็บ้านเดียวกันอยู่แต่เฮาก็เห็นเพิ่นอยู่แต่เฮาก็ <laughs> บ่ได้ฮู้กกไปรายละเอียดของเพิ่นปานใดเนาะพี่น้องเพราะเฮือนเพิ่นก็อยู่เหนือสุดก็บ่ไกลกันดอกแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ฮู้รายละเอียดของเพิ่นปานใดเนาะเพิ่นก็เลี้ยงลูกตามลำพังก็สองคนคือจังสิสปอมถ่ายลงไปแหละเนาะอย่าไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็อยู่ในบริเวณเฮือนของสาวติ๊กเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นเฮือนเพิ่นเนาะเดี๋ยวจะหน่อยให้เพิ่นล้างถ้วยล้างชามเรียบร้อยก็เนาะจังสิไปถามเพิ่นให้เพิ่นล้างถ้วยให้เพิ่นล้างหยังก่อนเนาะอันนี้เป็นบริเวณขอบเขตเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องนะเป็นเฮือนเอื้อยเพิ่นอันนี้ก็เป็นเฮือนน้องเพิ่นเนาะเดี๋ยวเราจะไปถามเพิ่นเนาะกกไปรายละเอียดพี่น้องบางคนอาจจะฮู้แหละเนาะเพราะว่าเคยเบิ่งช่องสาวปอมาแล้วเนาะแต่เขาก็อยากไปถามอีกเนาะพี่น้องเผื่อพี่น้องบางคนบ่ทันได้ฮู้หั้นนะอันนี้ก็เป็นลูกสาวเพิ่นเนาะพี่น้องผู้หาบน้ำมาค่อนข้างสิลำบากเติบตอนนี้ก็เพิ่นก็ลงไปยกหาบน้ำกับลูกเพิ่นเนาะพี่น้องก็ไกลเติบได้บ่งหาบน้ำก็ประมาณสองร้อยเมตรพู้นแหละบ่งที่นั่งน้อยๆนี่ไปหาบมาตอนนี้เขาก็ขึ้นมาฮอดเทิงเฮือนสาวติ๊กแล้วเนาะสบายดีสาวติ๊ก
สบายดี
สบายดี
อันนี้ก็เป็นลูกสาวเพิ่นเนาะลูกชายคนหนึ่งไปลิ้นบ่
ไปลิ้นอยู่ในพู้นแหละ
เออไปลิ้นอยู่ในเนาะพี่น้องก็นี่แหละพี่น้องให้มาถ่ายชีวิตเพิ่นเนาะว่าแต่ละมื้อพาลูกเต้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหยังหาอยู่หากินอีหยังขนาด
เห็นใหญ่ หาย
<laughs> สาวติ๊กเพิ่นก็อายเนาะ <laughs> เพิ่นก็อายเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปหาขุดเขียดขุดกบนี่แหละกิน
หาขุดเขียดขุดกบกินคือว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เห็นในเฮือนนี่เนาะ
แม่น แม่นอยู่เรือนตัวเองนี่ล่ะ
อืมงั้นว่าพุ่นไปอยู่ใต้ผู้บ่เนาะ
บ่
เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮือนเพิ่นนอนกับพาลูกนอนเฮือนนี่
แม่น
ขออนุญาตถามในเลิกกับอันพ่อพ่อลูกนี่ได้จักปีแล้วเนาะ
ได้ห้าปีเลย
ห้าปีแล้วเนาะเออห้าปีแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> นางอันเพิ่นก็อายได้ห้าปีแล้วเด้อพี่น้องเพิ่นก็โสดมาห้าปีแล้วเนาะว่าง่ายๆก็ได้เพิ่นก็เลี้ยงลูกตามลำพังเพิ่นก็นั่นน่ะอยู่ละว่าลูกนี่เพิ่นก็ติดต่อมาหาอยู่แล้วเนาะ
มาหามาจอบอยู่
อืมก็เพิ่นก็บ่ได้ปะ
เดือนสองเดือนเพิ่นก็มาส่งเงินให้ลูกเพิ่นอยู่หั้นน่ะ
โดยเพิ่นก็บ่ได้ปะบ่ได้ถิ่มดอกพี่น้องเพิ่นก็ยังส่งเงินให้ลูกให้เต้าเพิ่นอยู่เนาะ
แม่น
อันนี้ก็เรียนหนังสือเลยเนาะ
แม่นเรียนแล้ว
อืมเหลือแต่ผู้น้อยบ่ทันได้เรียน
ยัง
เพื่อนนี่ก็คืออันไพ่ผ้าก็ยังบ่ได้เข้าเอง
บ่
อ่าเข้าน้ำได้ซะ
ข้าวน้ำก็เอามาแต่เฮือนใหญ่พู้นแหละกิน
แบ่งเอานะแม่
แม่น
แบ่งเอานะแม่เนาะพี่น้องเอามานึ่งเฮ็ดกินเอง
แม่น
น้ำสร้างน้ำยังก็คือจังสิเห็นนั่นแหละเนาะ
แม่นอยู่ใช้บ่ได้
ใช้บ่ได้ ต้องไปหาบเอาอยู่ใต้พุ่นเนาะ
แม่น ไปหาอยู่เรือนแม่มาใช้
ไปหาบอยู่เฮือนแม่เนาะพี่น้องเพิ่นก็เลี้ยงลูกพาลูกกินตามภาษาไปหาได้ก็กินนั่นว่าติ
แม่น
<laughs> หายังได้ก็กินนั่นนั่นเพิ่นว่าเนาะนอนสองคนเนาะเฮือนกับซีนาเหนือนอนสามคนแหละพี่น้องเฮือนกับซีนาเหนือเนาะเนื้อหมูได้เฮือนเพิ่นก็ได้ปลากระตูยังบ่มีได้เฮือนนี่เนาะ
สามคน ยัง
ปลากระตูก็ยังบ่มีเนาะก็คืนบ่ย่านนะสะมันดึงปึ้งอยู่นั่นนี่
ก็ ย้านก็เคยนอนเคยอยู่เลยเด้ซะก็บ่ปานใดก็
เออ ย่านก็เคยนอนเคยอยู่บ่บันไดเนาะพี่น้องกุ้มกินบ่เข้านี่
แม่น บ่กุ้มปานใดแหละ
เออบ่กุ้ม
เพื่อสิฮอดข้าวใหม่ก็ได้ซื้อสิบซาวพู้นแหละ
ว้าโธ่
แต่ละปีนะ
สิบเช้าชอบข้าวเปลือกข้าวสาร
ข้าวสาร เอ๊ย ข้าวเปลือกนี่แหละ
<laughs> นึกว่าเช้า
บ่แม่นข้าวสารเด้
ข้าวสารโย
บ่ ข้าวเปลือกนี่แหละ
เอออันอย่างที่เห็นนี่ก็คืออันกระสอบนุ่นเด้อพี่น้องบ่แม่นกระสอบข้าวเนาะ
นน
กระสอบนุ่นเนาะไปหาบซุมื้อบ่น้ำใส่นี่
ไปเอาคุมื้อใด
เออมื้อละหลายหาบผู้น้อยนี่ไปหาบพร้อมเนาะ
ผู้น้อยนี่ก็ไปคือกัน บางมื้อเพิ่นก็ไปบางมื้อก็บ่ได้ไป
อืม เงินได้สหาใช้
เงิน
<laughs>
<laughs> ก็หาแนว อั่น ไปหาแหย่ มื้อเทื่อก็ไปแหย่ไข่มดแดง ลางเทื่อก็ได้
อ่าเถื่อก็ได้เถื่อก็บ่ได้แหล้วเนาะ
ไปหา แม่น ไปมื้อได้มื้อบ่หั้นแหละ
อืมตามภาษาบ้านนะเนาะพี่น้องก็มื้อได้มื้อบ่ได้ก็ได้ก็พอแต่ให้ลูกซื้อขนมแหละเนาะ
บ้านเรา แม่น แม่น
ก็บ่พอสิได้หยังดอก
ตัดอ้อย แหย่ไข่มดแดง บ่อนหาเงิน
ชีวิตเพิ่นก็ สู้ซนขนาดเลยเด้
แม่น
เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงลูกผู้เดียวเพิ่นเนาะลูกผู้หญิงกับผู้ชาย กินก็เก่งก็เติบพุ่นแหละเนาะผู้หญิงกับผู้ชายก็ได้ <laughs>
<laughs> เอ้ย เลี้ยงลูกเพื่อสิใหญ่
อ่าเพื่อสิใหญ่เนาะ ผู้หนึ่งก็ไปลิ้นพี่น้องเอ้ยน้ำสร้างเพิ่นก็เพคือว่าอะไรต้องผู้น้อยๆนี่ไปหาบางเทื่อก็แม่ไปหาเปลี่ยนกันหั้นแหละช่วงแม่ช่วงลูกเนาะถ้าผู้หนึ่งเพิ่นยังน้อยเนาะผู้นี้จักปี
แม่น อันนี้แปดปีแล้ว
แปดปีแต่ยังโตน้อยอยู่เนาะ
แม่น
ผู้ผู้ผู้ชายเนี่ยเด้สะ
ห้า
เออผู้ชายห้าผู้หญิงแปดพี่น้องก็ยังน้อยอยู่เนาะชีวิตเพิ่นก็เป็นตาสงสารอยู่ได้หาบน้ำไกลๆข้าวน้ำเพิ่นก็แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังมีพอกินอยู่เนาะ
แม่นช่วงนี้พอกินอยู่
เวลาผู้ใด ย่อเข้ามาช่วงอันเข้าพู้นแหล้วเนาะ
สิดำนา เริ่มสิดำนาเด้
ก็เบิดเข้าเนาะคนหลายเนาะว่าง่ายๆก็ได้
ก็เริ่มเบิดแล้วนั่นน่ะแม่นคนมันหลายเด้
เพราะว่าครอบครัวเพิ่นคนหลายได้ซะแบ่งทั้งนั้นทั้งนี้เนาะ
แม่น
เอื้อยเอื้อยกับเฮือนใกล้ๆกับลูกเราก็จักคนเลย
สอง
สองรวมพ่อแม่เป็นสี่เนาะนั่นนี่ก็สามเลย
แม่น แม่น
อยู่เฮือนแม่อีก เฮือนแม่ก็หลายคนเนาะ
โอ้คนบ่แม่นสิบปลายพู้นบ่รวมกันเนี่ยนะเบิดซุคนนะ
โอ้ คนมันก็หลายเด้อพี่น้องคนสิบปลายแต่ก็บ่แม่นว่าสิบปลายนี่สิมีสิมีคนมีเงินมีคำก็บ่ได้ก็พอแต่กุ้มปากไผปากมันเนาะ
แม่น
แบบว่าพอกุ้มปากไผปากมันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิถามเพิ่นสำเร็จก็สิพาเบิ่งเฮือนเพิ่นเนาะวันนี้ เฮือนเพิ่นก็ได้ให้สติ๊กพาเลาะเบิ่ง กับสาวอัน
ย่างเข้ามาพี่ อันนี้
หนุ่มๆคนไหน <laughs> โอ้อันนี้ก็อันนี้ก็บ่ได้ใส่พี่น้องเอ้ย
อัน <laughs> อันนี้ก็บ่ได้อันนี้ก็บ่ได้ใส่ <laughs> มัน ข้างข้างนั้นผัดลืมเบิ่งตัวน่ะตอกแล้วมันมาตอกตัวนี้ผัดบ่ได้อัดนี่นะลืมบัดนี้นะ
อ่า
ผัดมันก็เลยเป็นกระว่างเลยบัดนี้นะแม่น
มันเลยเป็นโป่งๆเลยเนาะ คือเลยบ่ได้มีหยังเนาะเฮือนเพิ่นก็ได้นอนอยู่หั่นเนาะ
บ่กะ แม่นนอนอยู่หั่น
เด้เฮือนเพิ่นก็มีแต่ส่ำนี้เนาะพี่น้องบ่ได้มีหยังเนาะ
อืม
หนุ่มๆคนไหนพี่น้องเอ้ยสนใจพาติดต่อเข้ามาด่วน <laughs> จะเป็นพ่อนางอันบ่แล้วอัน อันยังมีพ่อใหม่อยู่บ่อัน อัน <laughs> ยิ้มเว้าแล้วก็ได้ เว้าหยอกว่าแซวเพิ่นเด้อพี่น้องตามภาษาคนบ้านเดียวกันเนาะ ก็นี่แหละพี่น้องชีวิตเพิ่นก็ได้ น้องให้มาติดตามเบิ่งก็ประมาณนี้แหละเนาะเพิ่นก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็พาลูก กินข้าวกินน้ำนี่อันนั้นเป็นเฮือนเอื้อยเนาะ
แม่น
เฮือนเอื้อยเอื้อยก็ปกติคันมีน้ำก็ใส่นำกันนี่แหละแม่นบ่
คันมีน้ำแล้วก็เอาอยู่นี่
เออคันบ่มีเราก็ไปหาบนำกันอีก
แม่น
แม่นเนาะ ห้องน้ำห้องในก็ยังบ่ได้มีเด้อพี่น้อง
บ่
ก็คือว่าอะไรเนาะคันอยากมันปวดหนักปวดว่าก็แล่นเข้าป่า ถือเสียมแล่นเข้าป่าคือว่าอะไรเพิ่นก็ได้ ไปลงไปตาราง เดินเฮือนนี่ก็เดินตัวเองซื้อแล้ววะ
แม่ซื้อให้เด้
อืมแม่ซื้อให้เนาะ
แต่ แม่นซื้อแต่กี้พู้นแหละแม่นให้
แม่ซื้อตะกี้เมียน เมียนให้เด้ เด้เฮือนมันก็สูงสูงได้
สูงเลย
สูงขนาดเลย อันนี้ก็เป็นภายในเดินเพิ่นเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นเดินเพิ่นเลยเดินแม่เพิ่นซื้อให้ตะกี้พุ่นเลยเนาะ
แม่น แม่นเราซื้อให้แต่กี้พู้นล่ะ
อันไม้นี่บ่ได้แม่นไม้เจ้าของ
บ่ไม้เฮือนเฮือนเอื้อยเอื้อยมาพะเมื่อมาปะเมียนยันมันถูกฝนแล้วมันสิดอกหั้นนะ
อืม อ๋อไม้ไม้เฮือนผู้นั้นเนาะพี่น้อง
แม่นเฮือนเรา
มาไว้นี่บ่แม่นไม้แล้วเด้อพี่น้อง <laughs> ไม้เฮือนผู้นั้นเพิ่นสิเฮ็ดเฮือนดินหั้นเด้เสาเฮือนดินเพิ่นอยู่หั่นเนาะ
<laughs>
ข้างล่างเฮือนเพิ่นมันแคบแล้วก็เลยเอามาไว้ในนี่เนาะก็ประมาณนี้แหละเนาะเดินเฮือนเพิ่นก็บ่ได้มีหยังเฮือนเพิ่นก็อย่างที่เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย น้ำสร้างก็คือว่าหั่นแหละโยกอะไรก็บ่ออกบ่
จักแล้วบ่เองบ่ได้ยุแต่โดนเลยได้เฮ้ย
เมื่อยบ่
ว่ามันอันน่ะมันอันอิหยังแน่นมันอันนี้นะมันยันได้ซะมันอิ่วได้
อืมมันยันขึ้น
แม่ แต่บ่ได้ใช้มาหั่นมันสามปีแล้วเด้น้ำสร้างอันนี้นะ
พี่น้อง ป๊าเถอะ
บ่ได้ใช้อย่าใช้ค่ะ
บ่ได้ใช้สามปีแล้วเนาะ
เออ
คันคันมีอัน น้ำสร้างดีๆนี่ ได้ขึ้นนี่คักอยู่ดอกอันนี้จะบ่ได้ลำบากไปหาบเนาะ
น้ำ น้ำมันแห้งอยู่ได้ในนี่นะ
เออแต่ว่าจังมันเป็นหยังไหม
แต่สร้างใหม่ๆนะ
จังมันเป็นหยังเนาะ โอเคเด้อพี่น้องบ้านนี้ก็สำหรับท่านใดเนาะอยากเจ้าน้ำสั่งให้สติ๊กเนาะพี่น้อง ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เนาะอันนี้น้ำสั่งเพิ่นเพเนาะสำหรับท่านใด อยากสนใจหรืออยากก็สติ๊ก <laughs> ติดต่อว่าติดต่อมาทาง Facebook เพิ่นก็ได้เด้อพี่น้องติ๊กวงศาเด้อ Facebook เพิ่นเป็นภาษาไทยเนาะโสดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นโสดเนาะโสดแต่ก็มีลูกติดนั่นแหละเนาะว่าง่ายๆก็ได้เนาะ โอเคเด้อขอบใจหลายๆเด้อสติ๊กเด้อสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้เท่านี้พี่น้องเอ้ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งให้แน่เด้อพี่น้องก็ขอบใจสติ๊กหลายๆเนาะที่ให้มาเกาะชีวิตเพิ่นมื้อนี้เนาะสบายดีสวัสดีพี่น้องเพิ่นก็อายแล้วก็ได้
โดย สบายดี